แพ้ในช่วงด้วยหมัดโดนอีกแล้วครับพับนอก ทำท่ามีดุ้งครับ
เชิญเสี่ยต้อมอาศึกมวยไทยด้านบนครับ
ครับผม เล่นเชียร์ในความเคารพครับ เสี่ยต้อมอาจศึกมวยไทย เจ้าของแคมป์ค่ายมวยมาตรฐานครับ
โปรโมเตอร์ นี่ครับ ซ้ายสามกอซ้ายคืน ขยับขยับสามกอวางซ้าย สามกอนี่ค่ายเดียวกับเจ้าเกมศักดิ์เล็ก
นี่แหละ
เนี่ยครูปั้ม ครับลูกแพรทำไมถึงชื่อลูกแพรครับ
ละไม้
ทำไมถึงชื่อลูกแพรเหมือนกันครับ
ละไม้ละไม้ โอ้โหโอ้โห ไปยืนรับสุดท้ายท้ายสุด สะดุดยกที่สอง